เริ่มมาขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะผ่าปีกไก่ค่ะ โดยที่จะเอาส่วนหนังของปีกบนและปีกกลางออกนะคะ ซึ่งปีกไก่ในตอนนั้นเป็นปีกไก่ที่ยังไม่ละลายค่ะทำให้ผ่าตัดหนังออกยากนะคะ เมื่อผ่าตัดผิวหนังออกแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อตรงบริเวณด้านบนทางด้านของปีกบนนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อ flexor ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นปีกไก่หดนะคะ ก็ค่อยๆลูดๆอย่างนี้เลยค่ะ ปีกไก่มันจะหดๆเองนะคะ กล้ามเนื้อ extensor นะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อคลายค่ะ รูดบริเวณด้านล่างของปีกไก่บนนะคะ ต่อมาเรามาหาเส้นเอ็นของปีกไก่กันนะคะ โดยที่เส้นเอ็นเนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือเส้นเอ็น ligament นะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้เลยสีขาวๆตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นเอ็นที่เชื่อมระหว่างกระดูกกับกระดูกนะคะ ต่อมาเป็นเส้นเอ็น tendon ค่ะ tendon ก็จะเป็นเส้นเอ็นที่เชื่อมระหว่างกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ ก็เห็นตรงนี้ได้เลยชัดเจน มาแล้วครับ ตรงนี้คือ humerus เอ้ย humerus ตรงนี้คือ humerus นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะมีกระดูกสองข้อนะครับ โดยที่เราแบ่งเป็นอันใหญ่จะเป็น ulna อันเล็กเป็น radius ครับ และตรงนี้จะเป็นส่วนที่จะผ่านะค่อนข้างยากหน่อยเพราะงั้นเราไม่ผ่านะครับ เสร็จแล้วครับผม
เย้